วันสงกรานต์ รู้จักคำนำเรื่อง สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงเรื่องวันสงกรานต์กันแล้วนะคะ เรามารู้จักคำนำเรื่องที่จะพบในเรื่องนี้กันนะคะ น้องๆรู้ไหมคะว่าการหมอบคืออะไร การหมอบคือการแสดงกิริยาที่คูเข่าลงและยอบตัวให้ท่อนแขนส่วนล่างราบอยู่กับพื้น เป็นการแสดงอาการนอบน้อมถ่อมตนและสำรวมเป็นอย่างยิ่ง ถ้าอย่างนั้นเรามาอ่านออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ หมอบ หมอบ หมายถึงกิริยาที่คูเข่าลงและยอบตัวให้ท่อนแขนส่วนล่างราบอยู่กับพื้น ต่อไปน้องๆเคยตื่นมาใส่บาตรกับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ ถ้าเคย เวลาน้องๆใส่บาตรน้องๆต้องพบกับใครคะ ใช่ค่ะ เราต้องพบกับพระสงฆ์ ถ้าอย่างนั้นเรามาอ่านออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ พระสงฆ์ พระสงฆ์ สาวกของพระพุทธเจ้า ผู้ซึ่งฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเลื่อมใส สละเรือนออกบวช ถือวัด ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยที่พระบรมศาสดาสั่งสอนและกำหนดไว้ น้องๆสังเกตไหมคะว่า เวลามีวัตถุใดๆมาใกล้ที่ตาเรา เราจะกระพริบตา เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายที่จะเกิดกับดวงตาของเรา เรามาอ่านออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ กระพริบ กระพริบ หมายถึงอาการปิดและเปิดหนังตาโดยเร็ว น้องๆรู้จักภาชนะที่เห็นในรูปไหมคะ เราเรียกว่าอะไร ภาชนะใบนี้เราเรียกว่ากะละมัง เรามาออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ กะละมัง กะละมัง หมายถึงภาชนะที่มีรูปร่างคล้ายอ่าง รูปวงกลมขนาดใหญ่และลึก กะละมัง เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้สารพัดประโยชน์ เช่นซักผ้า เก็บของ ล้างภาชนะ ล้างอาหาร น้องๆเคยตักน้ำรดบนพระพุทธรูปหรือเปล่าคะ แล้วน้องๆรู้ไหมคะ ว่าการที่เรานำน้ำไปรดบนพระพุทธรูป เราจะเรียกว่าอะไร เราเรียกว่า สรงน้ำพระ ถ้าอย่างนั้นเรามาอ่านออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ สรงน้ำพระ สรงน้ำพระ หมายถึงการที่นิมนต์พระพุทธรูปลงจากวัด เพื่อให้ชาวบ้านมากราบไหว้บูชาพระ แล้วอธิษฐาน จากนั้นชาวบ้านจะใช้น้ำอบ น้ำปรุง หรือน้ำหอมที่เตรียมมารดบนองค์พระพุทธรูป น้องๆรู้ไหมคะ ว่าพอถึงวันสงกรานต์เรามักจะนิยมเข้าไปกราบขอพรจากผู้ใหญ่ เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับชีวิต เรามาอ่านออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ กราบขอพร กราบขอพร หมายถึงการแสดงอาการนอบน้อมถ่อมตน ด้วยวิธีนั่งประนมมือขึ้นเสมอหน้าผาก แล้วน้อมศีรษะลงจรดพื้น จากนั้นผู้ใหญ่จะให้พรเป็นคำพูด เพื่อเป็นสิริมงคล น้องๆเคยไปร่วมก่อเจดีย์ทรายที่วัดในวันสงกรานต์ไหมคะ ถ้ายังไม่เคย น้องๆต้องชวนคุณพ่อคุณแม่ไปให้ได้นะคะ เพราะเป็นการทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาอ่านออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ พระเจดีย์ทราย พระเจดีย์ทราย หมายถึง ประเพณีหนึ่งในวันสงกรานต์ โดยประเพณีนี้เป็นการขนทรายเข้าวัด แล้วร่วมกันก่อพระเจดีย์ทราย เพื่อเป็นการถวายเป็นพุทธบูชา น้องๆเคยนำอาหารไปเลี้ยงพระสงฆ์กันไหมคะ แล้วทราบไหมคะ ว่าการนำอาหารไปเลี้ยงพระ เราเรียกว่าอะไร เราเรียกว่าทำบุญเลี้ยงพระค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาอ่านออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ ทำบุญเลี้ยงพระ ทำบุญเลี้ยงพระ หมายถึงพิธีกรรมอย่างหนึ่งของชาวพุทธ โดยจะนิมนต์พระสงฆ์มาที่บ้าน และมีการถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ ส่วนใหญ่ชาวพุทธนิยมทำบุญเลี้ยงพระกันในงานมงคล ถึงวันสงกรานต์น้องๆได้ออกไปสาดน้ำวันสงกรานต์เล่นกับเพื่อนๆกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าไม่ได้ออกไปเล่นน้ำกับเพื่อนๆ คงน่าเสียดายมากเลย ถ้าอย่างนั้นเรามาอ่านออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ สาดน้ำวันสงกรานต์ สาดน้ำวันสงกรานต์หมายถึงการละเล่นในวันสงกรานต์ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ และจะมีการสาดน้ำสงกรานต์กันในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนของทุกปี น้องๆ คะ เรามาพักเล่นเกมสนุกๆ กับเกมจับคู่กันก่อนนะคะ จับคู่ภาพให้ตรงกับข้อความให้ถูกต้อง เมื่อเล่นเกมสนุกสนุกกันแล้ว เรามาฝึกอ่านทบทวนคำนำเรื่องไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากคำว่า หมอบ พระสงฆ์ กระพริบ กะละมัง ส่งน้ำพระ กราบขอพร พระเจดีย์ทราย ทำบุญเลี้ยงพระ สาดน้ำวันสงกรานต์ ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ ให้น้องๆนำพยัญชนะและสระที่กำหนดให้มาผสมเป็นคำตามความหมายที่กำหนดให้ ส่งน้ำพระ ทำบุญเลี้ยงพระ กราบขอพร กระพริบ หมอบ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ วันนี้ก็ได้รู้จักคำไปหลายคำเลยนะคะ น้องๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนไปในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ